สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มากินข้าวผัดพริก ผัดพริกถั่ว ผัดพริกแกงถั่วเจ นี่ใส่ลูกชิ้นเจ กับข้าวสวยฮ้อนๆ มากินข้าวด้วยกันเจ้า มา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 กินข้าวกินข้าว อร่อยอร่อยพ่อแม่พี่น้องแซ่บ อืม ใส่ใบบักกูด แซ่บ อืม ผัดถั่วต้องกรอบๆ ห้ามให้มันสุกนัก ถ้าสุกนัก มันจะบ่ลำ อืม เนาะ ใบบักกูด วันนี้เปิดร้านนะเจ้า ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดลำปาง มาแวะเวียนร้านแม่เจ้านางได้นะเจ้า แม่เจ้านางขาย ผัดหมี่โคราชหรือผัดไทยโคราชและอาหารตามสั่งนะเจ้า อยู่ตรงแถวป่าไม้ ถามเขาได้เลยร้านเจ้านางน้อยอยู่ตรงไหน เป็นร้านน้อยๆร้านไม่ใหญ่ อร่อยมากเลยพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกันแล้วยังเจ้า ภาษาเมืองวรรณกรรมวันนี้จะเสนอกำว่า มะถั่ว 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 ภาษากลาง ถั่วฝักยาว แต่ภาษาเหนือ บัดถั่วนะเจ้า ภาษาเมืองวันละกำ แก้ว ภาษาไทยเปิ้นฮ้องแก้ว แต่ภาษาเมืองมันว่าก๊อก เอาก๊อกน้ำมาให้แก่นลอ หรือจะเป็นขันน้อยๆเจ้าเปิ้นฮ้องก๊อก อืม ลำ อร่อยมากเลยเจ้า ซ่าใบม่วงหรือยำใบม่วงที่เจ้านางทำให้ดู ใครอยากทำน่ะ เอาไปทำได้นะเจ้า เอาไปลองทำดูเน้อ หั่น หั่นใบมะยอดมะม่วงอะ บ่ต้องฝอยนัก หรือฉีกเอาก็ได้อะเจ้า น้ำพริก น้ำพริกของซ่าใบม่วง หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง กะปิ ใครชอบกะปิใส่กะปิ ใครชอบปลาร้าใส่ปลาร้า แต่แม่เจ้านางใส่เกลือ มะเขือเทศหรือมะเขือส้ม หรือมะเขือเขือนั่นแหละเจ้า แล้วก็ใครชอบอายิโนะโมะโตะน่ะ ผงปรุงรสใส่ไปได้ รักใครกินหมู ใส่หมูสับนะเจ้า ใครกินหมูได้ใส่หมู ใครกินบ่ได้ใส่ปลา โคกๆๆๆน้ำพริกให้มันละเอียด มะเขือเทศบ่ต้องเอาไปตำตัวนี้ มะเขือเทศคือหั่นใส่ตรงตียอดมะขาม ยอดมะ ยอดมะม่วง พักไว้นั่นน่ะเจ้า เพราะว่ายอดมะม่วงห้ามเอาไปทำให้สุก ยอดมะม่วงต้องดิบๆนั่นน่ะเจ้า ที่เอาไปยำ เอามะเขือเทศหั่นใส่ตรงมะ ตรงอัน ตรงยอดมะม่วง หอมแดง หั่นใส่หน่อย เอาอันน้ำพริกที่เราโขลกแล้ว ใส่หมูบดหรือใส่ปลากระป๋องแล้วน่ะ เอาไปผัดน้ำมัน เสร็จแล้วปรุงรสตามชอบ ก็คือใส่ผงนัวอย่างทั้งหลายแหล่แล้ว แล้วก็เอาออกมาพักไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งถึงก็เอามาขยำกับใบมะม่วงนะยอดมะม่วง รับประกันเลยความอร่อย โอ้ย ผัดพริกแกงอร่อยเจ้านี่ คนที่ห่วงใยแม่เจ้านางบ่สบายหายแล้วนะเจ้าดีขึ้นละ <laughs> เจ็บหลังหายแล้วเจ้า
สู้กั๋นไปนะเจ้าเนาะ กี่คลิปจ้างมันเต๊อะ ครบหกพันนาที หกหมื่นนาที จะครบเมื่อใดจ้างมัน ทำไปเรื่อยๆ เนาะปะ เนาะ ทำไปเรื่อยๆ ไปก่อนแล้วเน้อ พบกั๋นใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีเจ้า